เดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับวิธีการ หมุนพวงมาลัยกันนะครับ หมุนพวงมาลัยแบบไหนนะครับ ถึงไม่ให้มือเราพันกัน เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ มือใหม่กลัวมือจะพัน เวลาเราหมุนพวงมาลัยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราหมุนพวงมาลัยไม่เป็น เราก็จะเลี้ยวไม่เป็นครับ มาดูวิธีการจับพวงมาลัยกันนะครับ ลักษณะนี้อยู่ที่2นาฬิกากับ10นาฬิกานะครับ เดี๋ยวน้ำเริ่มหมุนพวงมาลัยไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ใช้วิธีการหมุนไขว้นะ ยึดช่องไหนเป็นหลักจำได้แล้วนะครับน้ำเริ่มหมุนซ้าย การที่เราจะหมุนซ้ายเราต้องออกแรงมือฝั่งด้าน
ขวา
ขวาก่อน แล้วมือซ้ายเราพร้อมที่จะรับหมุนต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราหมุนมาพวงมาลัยอยู่ที่กี่รอบครับ
หนึ่งรอบค่ะ
1รอบนะครับ ทีนี้น้ำหมุนพวงมาลัยให้สุดนะครับ เกือบเกือบสุดนะครับ ไม่ต้องสุดเกิน ทำไมถึงครูเบิร์ตให้หมุนเกือบเกือบสุดครับ เพราะการที่เราหมุนพวงมาลัยสุดเลยทีเดียว บางทีเราไปกระแทกพวงมาลัยจะทำให้ power พวงมาลัยพังเร็วครับ ทีนี้น้ำคืนกลับล้อให้ตรงครับ คืนยังไง สังเกตช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดยังไงครับคืน ครั้งที่
หนึ่งค่ะ
1ให้นับคืนเป็น1ครั้ง ก็คือ1รอบพวงมาลัยครับ คืนอีกครั้งหนึ่งครับ จุดสังเกตคือช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ อันนั้นคือการคืน ช่องว่างอยู่ด้านบนครั้งที่
สองค่ะ
ช่องว่างที่ใหญ่ที่สุด2ครั้งนี่คือล้อตรงครับ ทีนี้น้ำหมุนพวงมาลัยไปฝั่งด้านขวาบ้างครับ ออกแรงมือฝั่งด้านซ้าย มือขวาพร้อมที่จะรับต่อครับ1รอบพวงมาลัยนะครับเราหมุนขวาสุดครับ โอเคเกือบเกือบสุดนะคืนล้อตรงครับ
ค่ะ
ช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดอยู่ด้านบนครั้งที่1 ใช่ไหมครับ
หนึ่งค่ะ
ให้นับคืนเป็น1รอบครับ คืนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นวิธีการหมุนพวงมาลัยที่ถูกต้องเห็นไหมครับ มือเราจะไม่สอดใต้พวงมาลัยนะครับ นี่คือปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการหมุนพวงมาลัยโอเค เก็ตแล้วตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม